สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดียามดึกนะคะ วันนี้ก็มาดึกมากนะคะ จริงๆก็มาดึกทุกวันน่ะ เพราะว่าเตรียมข้อมูลไม่ค่อยทันนะ เวลาที่เราจะไลฟ์นะคะ วันนี้เตรียมในเรื่องของรักคืออะไรนะคะ สำหรับวันวาเลนไทน์วันเมื่อวานนี้นะ เพราะวันนี้มันผ่านเที่ยงคืนไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ทุกๆคนก็คงจะมีนิยามความรักเป็นของตัวเองนะ เพื่อนๆมีนิยามความรักว่ายังไงกันบ้างบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะคะ ในค่ำคืนนี้ยามดึกนะ ที่นี่ตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่ดึกเท่าไหร่อะนะ ก็เที่ยงเลยนะคะ ตอนเวลาเกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะ จริงๆก็อยากจะไลฟ์เวลาอื่นเหมือนกันนะ จะได้มีคนเข้ามาร่วมพูดคุยกัน แต่มันเวลาอื่นมันไม่ค่อยสะดวกค่ะ ก็เลยจะต้องมาไลฟ์ในช่วงช่วงนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เข้ามาเยี่ยมเยี่ยมชมกันนะคะ ว่าจะเป็นดูย้อนหลังด้วยก็ตามนะ หวังว่าในคลิปคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกๆคนเลยสำหรับเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะว่า เอ่อ ดังหรือเปล่านะ
เยี่ยมเยี่ยมชมกันนะคะ ว่าจะเป็น
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่ดูย้อนหลังด้วยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะดูกี่โมงก็ตามนะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำมาหลายปีนะ อาจจะติดๆขัดๆบ้างนะคะ ต้องขออภัยมาณโอกาสณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ารักนั้นคืออะไรนะคะ เพื่อนๆลองใช้เวลาสัก สิบ วินาทีลองถามตัวเองว่าความรักในความหมายของเพื่อนๆนั้นคืออะไรนะคะ ลอง ลอง ลองบอกกับตัวเองละกันนะคะ หรือเพื่อนๆที่ดูย้อนหลังอาจจะคอมเมนต์บอกพี่เป้ก็ได้นะ ว่ารักคืออะไร คำสั้นๆนะคะ คำว่ารัก รักจะเป็นแล้วแต่นะ แต่ละคนความหมายไม่มีผิดนะคะ แล้วก็ไม่มีถูก แต่เมื่อเราให้นิยามหรือว่าคำจำกัดความในเรื่องของความรักไปแล้ว เราก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราให้คำจำกัดความคำนั้นไปด้วยนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ค่ะสำหรับความรักนะคะ ความรักนั้น คืออะไร ถ้าถามคำถามนี้นะ ก็คงจะหนีไม่พ้นที่ว่า นิยามนะคะ แล้วคนที่ให้นิยามได้ ก็คือเอามาจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่าจะไม่มีการแบบว่ามานั่งเถียงกันว่า รักนั้นคืออะไรนะคะ ก็เอามาจากตรงนี้ไปก่อนนะคะ ความรักนั้นเป็นคำกริยาค่ะ จริงๆมี ความรักเป็น คำนามได้ด้วยนะ แปลว่าต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าดึงมาเฉพาะที่เกี่ยวกับพวกเราณคลิปนี้นะ ความรักก็คือมีใจผูกพันด้วยความห่วงใยนะคะ เช่น พ่อแม่รักลูก รักชาติ รักชื่อเสียง อีกอันหนึ่งก็คือมีใจผูกพันด้วยความเสน่หา นะ แล้วเขาก็คอมมานะคะ หรือมีใจผูกพันฉันชู้สาว เช่นชายรักชาย ตอนนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชาย เอ่อ เมื่อกี้พูดผิด มีใจผูกพันฉันชู้สาว เช่นชายรักหญิง แล้วก็กำลังจะบอกว่าสมัยนี้ก็จะเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือหญิงรักชายอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายก็คือความหมายคือชอบ เช่นรักสนุกหรือว่ารักสงบ อันนี้ก็เป็นความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความหมายคำว่ารักเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นใกล้เคียงแบบนี้หรือเปล่า แต่เราไม่ตัดสินนะคะว่ามันผิดหรือมันถูก เพราะในที่สุดแล้วคุณก็จะต้องเอาความว่ารักนั้นให้นิยามแก่ตัวเองค่ะ เพราะมันจะไม่มีความหมาย โดยตัวของมันนะ เท่ากับสิ่งที่คุณให้ความหมายคำว่ารักด้วยตัวของคุณเองนะ ว่ารักนั้นคืออะไร นะคะ ต่อจากนั้น เรามาดูกันต่อไปนะคะ รัก ยังมีความหมายอีกนะ เราไปข้ามประเทศนะคะ ไปอีกเวอร์ชันหนึ่งคือทาง เอ่อ Cambridge Dictionary หรือว่าทาง Oxford เอ่อ Oxford นะคะ Dictionary นะคะ ก็ให้ความหมายคำว่ารักไว้อีกนะคะ โดยทาง Cambridge นะ ก็ความรักนะคะ เป็น verb นะคะ แปลว่าชอบ ในความหมายของผู้ใหญ่นะคะ ชอบผู้ใหญ่ มากๆนะ แล้วก็เป็นความหมายในเชิงของความโรแมนติก การมีเซ็กอะไรแบบนี้นะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วหรือให้ความหมายในความเป็น strong feeling นะคะ ของการ เอ่อ ชอบเพื่อนหรือว่าคนที่อยู่ใน Family อันนี้ก็คือเขาให้นิยามเป็น verb แบบนี้ ส่วนทางด้าน Oxford เนี่ยเขาก็แยกความหมายเป็นสองประเภท ก็คือในความหมายของความแบบ like เอ่อ and care นะคะ ก็คือชอบแล้วก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็น strong feeling ความหมายคือเป็น strong feeling นะคะ กับ family หรือ friend นะคะ กับอีกความหมายหนึ่งคือความหมายในแง่ของความโรแมนติกนะคะ ก็คือ a strong feeling of romantic attraction for somebody นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกความหมายหนึ่งที่ Oxford ให้ แต่จะความหมายแบบไหนนะคะ มันก็คล้ายๆกันก็คือเป็น strong feeling นั่นเองนะ ต่อจากนั้น เพื่อนๆลองมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ในกรณีอ้าวแล้วนี้อยู่ๆข้าม few shot มาที่คุณเสริมสาครราชได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าทางคุณเสริมสาครราชที่เป็นคดีฆ่าหันศพเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็นคดีดังเลยที่นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งก็คือคุณเสริมเนี่ย เขาได้ไปทำการฆาตกรฆ่าหันศพนางสาวเจนจุเจนจิราพลอยองุ่นศรีซึ่งก็เป็นนักศึกษาแพทย์เหมือนกันเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้จักในวงการนิติวิทยาศาสตร์ การตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ แล้วก็จนนำไปถึงการจับได้นะคะ ที่มีคุณหมอพรทิพย์เป็นคุณหมอในของคุณเจนจิราเนี่ยนะคะ ในคดีนี้คุณเสริมเขาอ้างว่าเขากระทำเพราะรัก เพราะความรักนะคะ ทางศาลฎีกาก็ได้มีคำพิจารณานะคะ เอามาจากเพจชื่อสื่อความนะคะ จากคำพิพากษานะคะ ฎีกาที่ หกศูนย์แปดสาม นะคะ ทับสองห้าสี่หก นะคะ ศาลฎีกาได้พิจารณาเห็นว่าความรักเป็นสิ่งที่เกิดจากใจนะคะ ไม่อาจบังคับกันได้ ความรักที่แท้จริงคือความปรารถนาดีต่อกันที่คนต่อคนที่ตนรัก ความยินดีที่คนที่รักมีความสุข การให้อภัย เมื่อคนที่ตนรักทำผิด และการเสียสละความสุขของตนเพื่อความสุขของคนที่ตนรัก ส่วนที่จำเลยฎีกาว่าจำเลยถูกผู้ตายข่มเหงจิตใจอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม เพราะจำเลยกับผู้ตายมีความสัมพันธ์ฉันคนรัก แต่ผู้ตายต้องการเลิกความสัมพันธ์กัน จำเลยไปมีรักกับผู้ชายคนใหม่ จำเลยจึงบันเดิดบันดาลโทสะฆ่าผู้ตาย นะคะ ศาลเห็นว่าจำเลยปรารถนาจะยึดครองผู้ตายเพื่อความสุขของจำเลยเอง เมื่อไม่สมหวังจำเลยก็ฆ่าผู้ตาย เป็นความคิดและการกระทำที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ของจำเลยโดยฝ่ายเดียว มิได้คำนึงถึงจิตใจและความรู้สึกของผู้ตายหาใช่ความรักไม่ ศาล ก็ยังนิยามความหมายของความรักแบบนี้ ก็เลยต้องกล่าวอ้างคุณเสริมสาครราชนะคะ ที่ทำการฆ่าหันศพนะคะ ฆ่าคนตาย ฆ่าคนที่คนที่เรารัก ที่เขารัก เพราะอ้างว่ากระทำไป เพราะรัก ศาลฎีกาก็เลยมีนิยามแห่งความรักออกมาให้พวกเราได้รู้ว่าความรักฉบับศาลนั้นคืออะไร และก็เชื่อว่าคำพิพากษา ศาลฎีกาฉบับนี้ ก็คงจะได้ใช้ในอีกหลายคดีนับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมานะคะ โอเค เรามาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ดอกเตอร์ตรินนะคะ โพรักษานะคะ ก็ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยานะคะ คุณได้บอกนะคะในรายการไทยรัฐสตูดิโอนะคะ ก็คือเป็นกรณีของคุณเสริมสาครราชนี่แหละ แล้วเขามาย้อนรอยคดีดังนะคะ เขาก็ได้บอกว่า คุณมิ้วก็ถามว่า ฆ่าเพราะรักใช่หรอ แล้วยังเรียกว่ารักได้อีกหรือนะคะ ดอกเตอร์เดี๋ยวจะอ่านสิ่งที่ดอกเตอร์ตินนะคะ ให้ความเห็นไว้นะคะ ก็คือว่า ความรักนั้นนะคะ ในนิยามของคนที่ไปฆ่าคนได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่รักที่แท้จริง แต่เป็นความรักในความเข้าใจของผู้ก่อเหตุเอง ว่านี่คือความรัก มีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับเพศชาย อธิบายว่า ก็คือเอ่อชื่อว่า masculine possessiveness นะคะ อธิบายว่าความเป็นเพศชายที่ต้องการการครอบครองคู่รักหรือเหยื่อ หากผิดหวังหรือตีตัวออกห่าง สูญเสียอำนาจในการควบคุมในความสัมพันธ์ ก็จะทำลายทิ้งซะ เพราะไม่อยากให้คนอื่นได้ครอบครองคนที่ตนรัก ดังนั้นการฆ่า หรือการที่ทำร้ายร่างกาย นอกจากจะสร้างความกลัวให้กับเหยื่อแล้ว ให้เหยื่อไม่กล้าจากไป บางทีเป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดนะคะ ขอโทษนะคะ บางทีเป็นการตัดความสัมพันธ์ที่คนอื่นจะไม่สามารถสร้างได้นะคะ ให้คนอื่นมาสร้างได้กับแฟนของเขานะคะ ดังนั้นการฆ่าก็คือการแสดงออกซึ่งความหึงหวง หรืออยากครอบครองมากกว่า ฆ่าไม่ใช่มาอ้างว่าเป็นเพราะรักนะคะ สรุปแล้วนะ แล้วยังมีอีกอันนึงที่ดอกเตอร์ตรินนะคะ ได้พูดไว้อย่างน่าสนใจมากๆก็คือว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงให้ดูผู้ชายตอนที่เขามีทุกอย่าง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายให้ดูผู้หญิงตอนที่คุณไม่มีอะไรเลย นั่นหมายความว่าอะไร เราให้สองประโยคนี้เป็นข้อคิดสำหรับเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ตัดสิน ให้พิจารณาให้วิเคราะห์กับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่กับคำพูดสองคำประโยคสองประโยคนี้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ นั่นหมายความว่า อันนี้นะคะจะไม่เกี่ยวกับเพศสภาพนะคะ ก็คือแล้วแต่เลยนะ แต่ว่าถ้าเราพูดแบบนี้ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงกับคุณเป็นผู้ชายมันจะสามารถที่จะให้เราวิเคราะห์กันต่อไปได้นะอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามองค์ประกอบตรงนี้นะ ประโยคตรงนี้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ เวลาดูผู้ชายตอนที่เขามีทุกอย่าง เขาสามารถที่จะไปเลือกคนอื่นได้เยอะแยะใช่ไหมคะ แต่เขาก็ยังมารักคุณแล้วก็เปย์ให้คุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ตอนที่ผู้หญิง ผู้หญิงตอนให้มาดูผู้หญิงตอนที่เราไม่มีอะไร แล้วตอนที่เราไม่มีอะไร ผู้หญิงคนนั้นมาเคียงข้างเรา ดูแลเราในยามที่เราไม่มีอะไรเลย นั่นหมายความว่าความรักจริงจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆไปพิจารณาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ในชีวิตจริงของเพื่อนๆทุกๆคน อันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาถามเพื่อนๆแล้วค่ะว่าความรักนั้นคืออะไรในความหมายของเพื่อนๆนะ ความรักนั้นคืออะไรนะคะ แต่ก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะให้นิยามความรักว่าความรักคืออะไร เพื่อนๆก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เพื่อนๆให้ความ หรือว่าให้คำจำกัดความ หรือว่าให้นิยามกับความรักนั้นไปด้วย เพราะเพื่อนเพื่อนๆจะปฏิบัติ กับคนที่เราใช้ คำว่ารักนั้นตามที่เพื่อนๆให้นิยาม รักที่สำคัญที่สุด คือการรักตัวเอง ถ้าเพื่อนๆมีนิยามเหล่านั้น รักนู่นรักนี่รักนั้นคืออะไร ก็ปฏิบัติความรักนั้นให้มีกับตัวเองนะคะ ซึ่งมันเป็นรักที่สำคัญที่สุดเลย รักไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ อีกอันหนึ่งนะ อีกความหมายหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ นี่ก็คือ นิยามความรักนะ ที่เตรียมมาในวันนี้นะคะ ที่เป็นไลฟ์ในช่วงค่ำคืนนี้นะ กลางคืนมากๆนะคะ ดึกมากๆในเวลาบ่ายโมงนะคะ ไม่ใช่เวลาบ่ายโมง พูดผิดอีกแล้ว เนื่องจากอยู่กันคนละประเทศ ก็ เวลาตีหนึ่งนะคะ ถ้าเมืองไทยนะ ตีหนึ่งอาจจะไม่มีใครเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดึกมากนะ สำหรับ ค่ำคืนนี้ มีไหมเอ่ย มีคนเข้ามาดูไหม อาจจะยังไม่มีนะ เดี๋ยวว่างๆนะคะ จะ วันอื่นนะ คงจะ เข้า มานะคะ ให้มันไลฟ์ให้มันเร็วกว่านี้หน่อย แต่ช่วงนี้เป็นการทดลองโปรแกรม ก็ eCam Live นะคะ ก็ได้โปรแกรมฟรีมา ก็เลย เหมือน อยากทดลองดูนะ ว่าจะไลฟ์แล้วเป็นยังไง ก็ค่อนข้างดีอยู่นะคะ แต่ถ้าต่อจากนี้ก็คือมันจะต้องไปลงทุนเสีย เสียค่ารายเดือนอีกนะคะ ก็ต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะ เพราะว่าเครื่องที่ทำอยู่นี้มันความละเอียดความจุไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ในค่ำคืนนี้นะ ก็ อยากจะบอกว่า ฟังแล้วก็นิยามความรักที่มัน แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะ เพราะว่าอย่างศาลฎีกาที่ให้ความรักมาในกรณีของคุณเสริมสาครราชเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาก็อ้างว่าเขาทำลงไปเพราะความรัก แล้วจริงๆมันเป็นเพราะความรักจริงๆหรือเปล่า หรือความหึงหวงนะคะ ก็ แต่เคสนี้มันก็เขาก็มีความผิดปกติทางสมองอะ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากนะคะ พอตอนที่เขาโดนจับ ตัดสินแล้วต้องเข้าไปติดคุกในเรือนจำอ่ะ แล้วตอนนี้เขาพ้นโทษออกมาแล้วนะ เขาก็เรียนนิติศาสตร์ของมสธ.จบอีกนะ แล้วก็ไปสอบเนใช่ไหมคะ ไปเรียนเนนะ แต่ทางเนเนี่ย เนติบัณฑิตเขาไม่รับพิจารณานะคะ เพราะว่าการที่ทำคดีขนาดเนี้ย มันต้องมีความผิดปกติอะไรสักอย่างนะ ดังนั้นถ้าการที่เป็นทนายความหรือว่าการที่คุณใช้กฎหมายในการทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันอาจจะกลับกลายไปทำใช้ความรู้ในตรงนี้ไปในการทำลายผู้อื่น ทำร้ายผู้อื่นก็ได้ อันเนี้ยนะ มันเป็นคดีที่นำไปสู่ในหลายๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาของเราความรักคืออะไรนะ เสียดายเนาะไม่มีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยกันในตอนดึกนะคะ ถ้ามีนะ ก็อยากที่จะพูดคุยกันต่อนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เป้จบไลฟ์แล้วดีกว่านะ ว่าความรักนั้นคืออะไร ถ้าอยากให้พี่เป้ทำหัวข้ออะไรนะคะ ก็ส่งบอกในคอมเมนต์กันได้นะ พี่เป้ก็พยายามที่จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ วันนี้ก็กะว่าจะไม่ ไม่ ไม่มาไลฟ์แล้วนะ แต่ว่าเสียงหายไปเลย <laughs> นะ ก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะขาดไลฟ์ด้วย เพราะว่า YouTube กำลังที่จะ memory พี่เป้ใหม่นะ YouTube ก็อาจจะรักพี่เป้มากขึ้นนะคะ ถ้าพี่เป้ไลฟ์ทุกวันนะโอเค วันนี้จะต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับนิยามความรักที่เรียกว่ารักคืออะไร นิยามกันไปแล้วก็รับผิดชอบในนิยามของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ